ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ดื่มกิน หรือไปเที่ยว ก็ต้องเตือนกันด้วยเหตุการณ์นี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาของ 26 ธันวาคม 2:30 น.ยิงกันหน้าผับ ริมถนนมะลิวัลย์ในตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น และทำให้นายกฤษดาหรือในหลังอายุ 28 ปี ถูกยิงเข้าลำตัวหลายนัด ถูกนำส่งโรงพยาบาลชุมแพ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ก่อเหตุคือนายณัฐวุฒิหรือนายโต้งชุมแพฉายาเขาอายุเท่ากัน 28 ปี หลังก่อเหตุเดินขึ้นรถ SUV หลบหนีไป วงจรปิดเป็นถนนเป็นภาพนี้ดูอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม
ก็จะเห็นกลุ่มของในหลังผู้ตายอะค่ะกับกลุ่มของในโต้งคนก่อเหตุเนี่ยยืนทะเลาะกันอยู่ตรงหน้าผับ เนี่ยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3นัด ซึ่งเป็นเสียงปืนชุดที่ในโต้งยิงในหลังจนล้มลงนะคะ นี่ค่ะ3นัด แล้วหลังจากนั้นจะเห็นรถเก๋งสีดำขับออกจากผับไป คาดว่าเป็นรถที่ในโต้งผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ในการหลบหนี
แต่ต่อมามีชายชุดดำใช่ไหม
ใช่ค่ะปีนรั้วออกมา แล้วก็วิ่งไปยืนอยู่ตรงหลังรถกระบะที่จอดอยู่เนี่ยนะคะ แล้ว ยิงออกไปที่ถนนฝั่งตรงข้าม อีก3นัดค่ะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อนผู้ตายอะค่ะที่วิ่งมายิงใส่รถที่ในโต้งใช้ในการหลบหนี แล้วชายชุดดำคนนี้ก็ก้มลงเก็บปลอกกระสุนปืนที่พื้นเอาปืนเหน็บเอวที่หลังแล้วก็วิ่งไปรวมกับกลุ่มเพื่อนที่อยู่หน้าร้าน นี่ค่ะ
นี่แปลว่ามีประสบการณ์เก็บปลอกกระสุนซะด้วย ท่านผู้ชม ผู้กำกับโรงพักชุมแพ พันเอกรักชาติเรืองเจริญ รับแจ้งไปตรวจสอบ เก็บปลอกกระสุนได้7 ปลอกยึดรถฮอนด้าแจ๊สสีขาวของนายโต้งผู้ก่อเหตุ อายุ 28 ปี นายณัฐวุฒิ เก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบถามพยานทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีการโต้เถียงและทำร้ายกันในผับ คนในร้านช่วยกันห้ามแต่ในโต้งมือปืนยังไม่พอใจ ก็เรียกในหลังผู้เสียชีวิตไปเคลียร์กันหน้าร้าน ระหว่างคุยกันในโต้งชักปืนออกมายิงใส่เฉยๆหลายๆนัด กระสุนเข้าลำตัว ในหลังก็ล้มลงบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ในโต้งจะขึ้นรถ SUV สีดำหลบหนีตามที่เห็นในกล้อง ชายชุดดำที่ยืนฝั่งตรงกันยิงปืนใส่ฝั่งถนนตรงกันข้าม
คาด
คาดว่าเป็นคนกลุ่มของผู้ตาย
ค่ะก็คือกลุ่มของในหลังอะค่ะที่พยายามจะยิงใส่รถของในโต้งที่กำลังขับหลบหนี ก่อนจะพาในหลังเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ต่อมาตำรวจออกหมายจับ
นายโต้งหรือนายณัฐวุฒิข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
คาดว่าเมื่อตามไปที่บ้านไม่พบ ปกติอยู่กับภรรยาชาวสปป.ลาว คาดว่าอาจจะหลบหนีข้ามประเทศไปแล้วหรือไม่ ขณะที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็น ตำรวจจับกุมตัวเพื่อนรุ่นพี่ของนายโต้งผู้ก่อเหตุชื่อนายณัฐพงศ์อายุ 32 ปี ณัฐพงศ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วย และตำรวจแจ้งข้อหา
ร่วมกัน
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
แล้วก็ข้อหาเรื่องอาวุธปืนนะคะ
ก่อนจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพ โดยที่ผู้ต้องหาก็คือนายณัฐพงศ์เพื่อนรุ่นพี่ของมือปืนเนี่ยระบุว่า
วันเกิดเหตุนะขับรถไปหารุ่นน้องที่ผับค่ะเสร็จแล้วดื่มกินกันจนเมาช่วงที่ในโต้งทะเลาะกับผู้ตายที่หน้าผับเนี่ยผมพยายามจะห้ามในโต้งตลอดเวลาเพราะว่าไม่อยากมีเรื่องแต่ฝ่ายผู้ตายมาตีในโต้งก่อนก็เลยออกมาเคลียร์กันอยู่ที่หน้าร้านไม่ได้มีปัญหากันเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องเงินยอมรับว่านี่โง่เองกลายเป็นแพะแทนคนยิง
ผมเมื่อคืนผมโง่เองพี่ผมเมา
อืม อืมแล้วพี่ห้ามไหมตอนนั้น
ห้ามครับ
พี่อยู่ฝั่งไหน
ผมอยู่ฝั่งที่ว่ายิงเอาครับ
คน ฝั่งคนยิงเขามีปัญหาอะไรกัน
ก็ไอ้พวกที่ว่าโดนยิงไปตีมันก่อนครับตีคนที่ว่ายิงก่อน
มีเรื่องธุรกิจอื่นไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ผมเนี่ย
เรื่องอะไรเรื่องยืมเงินเนาะ
ครับ
มีเรื่องชู้สาวไหมครับพี่
น่าจะไม่มีครับ
แย่งหญิงกันไหมในโต๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เรื่องยืมเงินเนาะ
ครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชม ขณะที่ตำรวจสืบสวนแล้วเชื่อว่ามีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการฆ่า ตัวของนายหลังผู้เสียชีวิต ขณะที่ในเวลาต่อมา ญาติของนายหลังผู้เสียชีวิต รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่หนองเขียดอำเภอชุมแพที่ขอนแก่นนี่แหละ ทั้งนี้ลุงของนายหลังชื่อจำนงอายุ 62 ปี บอกกับนักข่าวเมื่อวานนี้นะครับว่าหลังเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว แม้จะไปอยู่ในสถานบันเทิงไปเที่ยว ก่อนหน้าเนี่ยเขาไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้เป็นผีน้อยด้วย
แล้วก็ส่งเงินมาให้แม่ตลอดนะคะวีซ่า
วีซ่าใกล้หมดอายุ
ก็เลยเดินทางกลับบ้านมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะแล้วก็ต่อวีซ่ากำลังจะเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้อีกรอบนึง
ทราบมาว่าในโต้งผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยทำความผิดเข้าออกคุกมาแล้วหลายครั้งแล้วเวลาไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยถ้าใครไม่ยกมือไหว้หรือใครมองหน้าในโต้งเนี่ยก็คือจะโดนทำร้ายอะค่ะ
นะครับเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งและก็เป็นเยาวชนต้นแบบบ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวและก็ในชุมชนนะครับ มีความสามารถที่ว่าไปทำงานต่างประเทศ ได้รับโทรศัพท์นะครับผมก็เศร้าสลดหดหู่ใจนะครับ ผมก็ไปติดตามนะครับ เรื่องเล่าอยู่ที่ โรงพยาบาลอำเภอชุมแพนะครับ
อ่ะท่านผู้ชม ยังไงก็แสดงความเสียใจ แต่ไปกระทบกระทั่งกัน หรืออะไร นี่ แปลว่ารู้จักกันเนี่ยหรือได้มีชื่อเสียงสรรพคุณหรือยังไง
ค่ะ
ที่ลุงของผู้เสียชีวิตเนี่ยถึงขนาดบอกว่า เคยเข้าออกคุกมาหลายครั้ง ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ถ้าใครไม่ยกมือไหว้หรือใครมองหน้าก็จะโดนทำร้าย
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว ชุมแพ ท่านผู้ชม